รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูรถก่อนดีกว่าเรา กลัวรถมายังดูสิเช็คตรวจสอบก่อนโอเคหรือเปล่านะเราไปกันดีกว่าเดี๋ยวรถเขาก็ชนเราหรอกโอ้ยวันนี้เรามาใส่แล้วเนี่ย โอ้ยผอเขาจะว่าไหมเนี่ย เอ๊ะทำไมผอเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวดูซิกว่าผอเขาจะพูดอะไร
เอานะวันนี้มาสายแล้วนะคนเขาจัดงานอ่ะเขารอ น้ำตั้งนานแล้วนะ คราวหน้าห้ามมาสายอีกนะ
หนูขอโทษค่ะผอ พอดีว่าหนูนอนเพลินไปหน่อยค่ะจนลืมเวลาเลยค่ะหนูขอโทษด้วยนะคะผอขอโทษจากใจจริงค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าวันนี้จะมาสาย แต่คนที่เขาจัดงานอ่ะเขาไม่ได้เป็นไรหรอกแต่ยังไงอ่ะคราวหน้าต้อง ตื่นให้มันเร็วๆหน่อยนะโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู การจัดงานในวันสงกรานต์เลยนะโอเคไหม
โอเคค่ะคุณผอเดี๋ยวไปตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
นี่ไงงานวันสงกรานต์อ่ะ ใช่ บอกแล้วว่า ถ้าเธอทำงานนี้เสร็จยังไงอ่ะงานวันสงกรานต์อ่ะอาจจะสมบูรณ์ก็ได้นะ
จริงเหรอคะคุณผอเป็นยังไงอ่ะหนูต้องทำงานให้มันเสร็จๆใช่ไหมคะ
ใช่จ้าแต่ยังไงอ่ะต้องทำงานให้มันเสร็จก่อนก่อนก่อนที่จะ เลิกเรียนตามปกติอะนะ
ค่ะผอหนูสัญญาว่าหนูทำให้งานนี้เสร็จ ภายในวันนี้ได้เลยค่ะผอ
ดีมากแต่ยังไงอ่ะเธอต้องทำงานให้ตามใจชอบของตัวเองนะเพราะคนจัดงานอ่ะเขาเขาอยากให้มันทำแบบสวยๆงามๆอะนะ ต้องทำให้มันสวยๆนะโอเคไหม
โอเคค่ะผอหนูทำให้นี่ให้มันเสร็จเสร็จสวยงามแบบ คนที่เขาจัดงานให้มันสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอทำงานช่วยงานเพื่อนก่อนนะคะ
โอเคถ้าทำเสร็จแล้วอะเดี๋ยวเจอกันที่ ห้องผอในตอนเลิกเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะผอ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วหนูจะหาผอนะคะ
โอเคเดี๋ยวผอเองจะไปที่ ห้องพวกคอก่อนนะ
โอเคค่ะผอผอก็ไป ห้องพัก ปกครองเลยก็ได้ค่ะโอเคค่ะหนูขอไปช่วยงานเพื่อนกันนะคะขอสวัสดีค่ะ น้ำมนต์อีเบียแก้ตามึงหายไปไหนมาเมื่อวานอ่ะ มึงหนีกูเหรอฮะไอสัตว์นี่ฮะมึง เราขอโทษนะนะพอดีว่าเราอ่ะ คือพ่อแม่เราอ่ะเขามา รับเราแล้วอ่ะเราขอโทษจริงนะน้ำขอโทษจริงๆด้วยอ่ะ กูเองก็ขอโทษเหมือนกันอ่ะ กูหนีกับกูหนีกลับบ้านไปก่อนอ่ะ เพราะกูกูอยากให้มึงอ่ะจ่ายเงินบ้านเนาะวี อีเบียอีสารเลวอีเหี้ยนี่ อ่าคราวหน้าเราจะไม่หนีเราโอ้ยใจร้ายจริงไอ้อีนะ เราก็ขอโทษเหมือนกันนะพอดีว่า พ่อแม่เราก็รับไปแล้วว่า เหมือน เหมือนน้ำมนต์เลยอ่ะ เราขอโทษจริงนะ ไม่เป็นไรหรอกน้ำมนต์แก้วตานี่ก็เป็นเรื่องปกติอ่ะส่วนอีอีเบียอีสารเลวมึงหนีกูนะอีสัตว์นี่หามึง อ่าขอโทษไปแล้วล่ะ ฉันก็ต้องขอโทษกี่ครั้งกี่คราวเนี่ยแต่ยังไงอ่ะเขาน่าจะไม่ทำแล้วอีน้ำ โอเคไม่เป็นไรหรอก แต่ไงอ่ะคราวหน้าห้ามหนีนะ ถ้า ถ้าน้ำมนต์แก้วตาพ่อแม่มารับอ่ะก็ขออนุญาตด้วยนะ ยังไงห้ามหนีเด็ดขาดเลยส่วนอีเบียมึงต้องรอกูอยู่นี่ไงสัตว์ หาคราวหน้าอย่าทำอีกนะ รอจ้า อีน้ำ โอเคทุกคนเฮ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลย กว่าจะได้ จัดงานเสร็จกว่าจะได้ทำโน่นนี่นั่นกว่าจะได้ เขาจะจัดร้านอีกอะโอ้ยเหนื่อยเยอะจริงเลยเดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาก็มาอีกแหละคนพวกเนี้ยเออใช่เนาะ ใช่ใช่ใช่ อีน้ำมีอะไรหรอ ก็เดี๋ยว ไปไปบอกเขาออกปะไปบอกสิ อีนี่เอ้ยปะปะปะ เหนื่อยมาเยอะปะปะเดี๋ยวไป หาห้องพวกเขาเลยเนาะ โอเค ไปกันเลย let's go โอเค ถึงชั้นสามแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะเนาะใช่แก้วตาน่ากลัวมากเลยเนาะ ห้องพักห้องพักพออยู่ไหนเนี่ยอ่าเอาอยู่นี่นะ พอคะ
อ้าววันนี้ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะผอใช่ค่ะผอ ใช่ค่ะผอใช่ค่ะผอค่ะ ใช่ค่ะผอ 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 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผอ
โอเคเคถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว ผอขอไปดูหน่อยนะ
เชิญได้เลยค่ะผอ เดินตามหนูเลยนะคะ
โอเคถ้าผอดู งานที่เธอทำทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผอ กับพวกพวกหนูสี่คนอ่ะกลับบ้านได้เลยนะผอต้องไปทำธุระกับภรรยาอีกนะโอเค ดูงานได้เลยนะโอเค นับเดินตามได้เลยนะ
นี่ค่ะผอ เทเรเตนเตนงานวันสงกรานต์ค่ะ
โหสวยมากเลยนะ น้ำ จัดการได้ดีมาก สงกรานต์น่ะต้องสนุกแน่นอนเพราะว่านี่คนดูทั้งหลายคนเลยนะมีการค้าค้าขายของเลยนะแต่ไงเดี๋ยวทางร้านอ่ะเดี๋ยวเขาก็จัดการเองมั้ง
ค่ะผอขอบคุณผอมากๆเลยนะคะที่ เพื่อนกับหนูหนูเอง เขาช่วยทำงาน กิจกรรมในวันสงกรานต์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็ขอบคุณผอมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค พวกหนูทั้งสี่คนเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยนะ เพราะว่าผอเองก็ต้องไปทำธุระกับภรรยาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผอเองก็จะปิดปิดรั้ว ปิดประตูให้สนิทไม่ให้เข้ามานะ โอเคเข้าใจไหมนะ
รับทราบค่ะผอ เดี๋ยวพวกหนูสี่คนขอกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ผอ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้นะเป็นพิธีกรในงานสงกรานต์นะ
หนูเหรอคะ
ใช่จ้ะน้ำ ทั้งสี่คนกลับบ้านได้เลยนะ โอเค นอนพักให้เพียงพอโดยเฉพาะน้ำด้วยนะ ต้องเป็นพิธีกรต้องมีสติให้ดีๆนะ โอเค กลับบ้านได้เลยนะ ขอให้ เดินพาเดินทางโดยสวัสดิภาพโอเค บ๊ายบายนะ ทั้งสี่คน โอเค เดี๋ยวผอต้องไปทำธุระบ๊ายบาย